របត់ភ្នែកចាំទុដឺកមិនច្រឡំគ្នាទៀត
ครับสวัสดีครับวันนี้มะเมีมะเหมียวครอบครัวม.ม้านะครับ
សព ឆ្នាំ
วันนี้ผมก็มีบรรยากาศ
ត្រឡប់ ជួបគ្នាទៅ
งาน บุญเดือนสิบนะครับ หรือว่า วันสารทเขมร ซึ่งเป็นประเพณีที่ทำสืบต่อกันมาต้องบอกว่าก็คือ ที่เขาเรียก ประเพณีแซนโฎนตานะครับแซนโฎนตา แซนก็ที่แปลว่า เส้นนะครับเส้นไหว้นะครับแซนก็คือเส้นไหว้ โดนก็แปลว่า ย่าหรือว่ายายนะ ตาตาก็ปู่ปู่หรือตานะฮะ ปู่ตาหรือว่าพูดง่ายๆก็คือวัน วันที่ลูกหลานเนี่ยจะมา พบหน้ากันอีกครั้งญาติพี่น้องเนี่ยจะมาพบหน้าเจอกันพบปะกันนะ เพื่อจะมาทำของเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่เป็นปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เพราะเชื่อกันว่า ทุกแรมสิบสี่ค่ำเดือนสิบเนี่ยของทุกปี บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เชื่อว่าเขาจะกลับมามาพบ มาเยี่ยมญาติมาเยี่ยมลูกหลานมาหาลูกหลาน ส่วนลูกหลานก็ เตรียมของเซ่นไหว้ทำของเซ่นไหว้ไว้ให้เพื่อให้ บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป ได้ กลับมา มากินของที่ชอบกินของเซ่นไหว้ที่ลูกหลานได้ทำไว้ให้เตรียมไว้ให้ ซึ่งพิธีกรรมนี้ก็เป็นประเพณี ความเชื่อ ทางทางภาคภาคอีสานภาคอีสานใต้นะครับ คือคนไทยเชื้อสายเขมร
គៀងពីទូលគន្ធវិលាបកាបវិស្អាតស្អាតកាត់ទងសបកមាលាបវរីព្រីងខ្នានខ្នានឆន្ទរំផាយប្រេព្រាយព្រឹតព្រាគូគូមរញ្យាប្រាំយូរេងរឿតចង្ហាន់រឿបបានផ្លែឈើដោយខ្នាតសពសពមកប្រជុំមកជ្រឹះរៀបរៀបជ្រាបស្រាប់ពីពឿលអានេអណលគឺបតំណរត្រដាប់ជាដើមគឺស្បងសបាយបច្ច័យគ្រឿងសង្ឃគ្រឿងសតចេញប្រចង់ត្រដាប់ធ្វើបន
วัน สารทเขมรก็จะเหมือนวันสารทจีนสารทไทย
គុសល មហា ដោយ ចិត្តសាធាមាន ព្រះ កិន
ที่ คล้ายๆกันครับ
មានព្រះទេវី ទេលោកសមុនទ្វ
ส่วน วันี ภาษาเขมรก็จะมี
ដ៏រែង មានផល អនេក អនុ ប្រមាណអាចឲ្យខ្ញុំប បានស្រេចនៅប
เบนทม วันเบนทมก็คือ วันศาสตร์ใหญ่
បិទ្ធ ឯង ហង
นะครับทมทมที่แปลว่าใหญ่นะครับ
อิเทียนเตตะเตียนเนียง
แล้วก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศ
เทียนเตนะปุเนียง
บรรยากาศที่ผมตื่นแต่เช้าตู่เช้ามืดนะครับตั้งแต่เช้ามืดเลยก็ถือขันเนี่ย
อิเทียนเตนะศีลาจา อาสวะทยขเยสัมปติโย
ขัน ขันเงิน แต่แล้วแต่นะครับบางคนเขาก็ใส่
ตุ
ใส่ตะกร้าหรือว่าใส่ใส่ถังมา
รัมบาจโลกาธิปติสัมปติ
เอาที่สะดวก เอาที่สะดวกของใครของมันก็คือผมผมก็ แม่ยายผมจะเตรียมเป็นขันเงินเตรียมชุดดอกไม้ธูปเทียนมี พวกผลหมากรากไม้ หลากหลายนานาชนิดนะครับ เพื่อนำมาที่วัดตั้งแต่เช้ามืดนะครับเช้ามืดเลย แล้วก็มาวางรวมกันวางรวมกันให้ ให้พระท่านให้พระท่านทำพิธีกรรม พิธีกรรมทาง ทางความเชื่อทางศาสนา
ยะ
จะด้วยอะไรก็
ถาวาวะหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปต
นั่นแหละครับก็คือ ทำพิธีกรรมในแบบ ของคนท้องถิ่นที่นี้นะครับ ก็จะมีการสวด
นิยังเสตังมังคลังยาจามิ
ทั้งมีสวด สวด ปกติสวดบาลีทั่วไปที่เคยได้ยิน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
แล้วก็มี
พุทธังภควันตังอภิวาเท
มีสวดแทรก กับคำที่อาจจะเป็นภาษาท้องถิ่นนะครับภาษา
สวากขาโตภควตาธัมโม
ที่ ไม่คุ้นหูแล้วก็ผมก็ฟังไม่ออก
ธัมมังนัมสสามิ
ก็ให้ดูบรรยากาศเนี่ยครับบรรยากาศความสวยงาม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ของประเพณี ในท้องถิ่นในท้องถิ่นที่เฉพาะนะครับ
สังฆังนามา
ประเพณีเฉพาะถิ่นเลยนะครับแบบนี้
มิ
ซึ่งก็หาดูได้ยาก
พระคุณจะเป็นตัวตัวพระคุณเองบัต
นะ แบบนี้สดๆแบบนี้ผมก็เพิ่งมาเจอเพิ่งเคยมาสัมผัส หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นหลายหลายท่านอาจจะไม่รู้จักอ่าแต่คนที่เป็นเชื้อสายหรือว่าเชื้อสายเขมรหรือว่าคนที่อยู่ ทางภาคภูมิภาคถิ่นนี้เขาจะมีพิธีกรรมอย่างนี้อยู่แล้วครับก็จะเป็นประจำทำทุกปี อ่าหรือว่าศาสตร์เดือนสิบ หลังจากที่เราทำพิธีเสร็จนะครับ อ่าเราก็จะ นำเนี่ยนำกระทงนำขันเงินขันอะไร จะเรียกว่าอะไรกระทงกระทงขันเงินกระทงผลไม้รากไม้ที่เตรียมไว้เนี่ย เพื่อ อ่า ไป เดินเวียนนะเหมือนเวียนเทียนนะไปเดินเวียน เวียนในวัดเนี่ยครับ ทุกคนก็จะไปเวียนเทียนเหมือนเวียนเทียนกัน เดินเวียนเขาจะมีเสียงบางก็โห่ร้องนะครับ เวียนอยู่เงี้ย สามรอบครับ หลังจากเดินเดินครบสามรอบนะครับทุกคนก็จะแยกย้ายกันแยกย้ายกัน กลับบ้านใครบ้านมันส่วน กระทงหรือว่าขันเนี่ย ขัน ขันของที่เตรียมมาทุกคนเนี่ยเนี่ยพวกตะกร้าต่างๆที่เตรียมมาวัดเนี่ยที่เอามาวัดเนี่ย จะเอาไปหว่านที่ นาของตัวเองที่นาที่ท้องทุ่งนาของตัวเองเพราะว่า เดือนสิบนี่ข้าวกำลังออกรวงตั้งท้อง นะครับแล้วก็จะ ในกระทงในขันเนี่ยจะมีผลไม้ชนิดเปรี้ยวๆด้วยของเปรี้ยวของหวานมีหลากหลายรส เพราะว่าเขาเชื่อกันว่า ข้าวก็เหมือนคนนะครับ เพราะว่าข้าวกำลังตั้งท้องใช่ไหมข้าว ก็มีไหม เปรี้ยวปากอยากกินของเปรี้ยวๆผลไม้เปรี้ยวๆคนที่ทำพิธีเนี่ยเสร็จจากพิธีเนี่ย ก็เอาไปหว่านใส่ท้องไร่ท้องนา เพื่อให้ข้าวได้กิน ผลไม้รากไม้ตามทางความเชื่อนะครับ จะได้ ได้ผลผลิตงอกงามได้ผล ออกลูกออกรวงได้ผลผลิตมากๆนะครับผม โอเคไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็ สวัสดีครับ